สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน คลิปนี้จะมาแบ่งปันวิธีการเพิ่มสร้างคอลลาเจนให้กับผิวพรรณอีกหนึ่งวิธีด้วยน้ำส้มคั้นนะคะ ก่อนอื่นเราต้องการน้ำส้มคั้นแบบสด สี่ ช้อนโต๊ะค่ะสำหรับน้ำส้มคั้นนี่ก็มีประโยชน์เยอะนะคะ ช่วยชะลอวัยต้านความชราเนื่องจากในน้ำส้มคั้นมีสารต้านอนุมูลอิสระเป็นจำนวนมาก ช่วยบำรุงผิวพรรณซ่อมสร้างเซลล์ให้แข็งแรงกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนช่วยลดเลือนริ้วรอยก่อนวัย ช่วยทำให้ผิวพรรณสดใสเปล่งปลั่งสุขภาพผิวดีไม่แห้งกร้านค่ะ จากนั้นนะคะใส่นมสดลงไปอยู่ที่สองช้อนโต๊ะค่ะสำหรับนมสดนี้ก็มีประโยชน์นะคะ ช่วยต้านริ้วรอย นมสดอุดมไปด้วยไบโอตินและวิตามินมากมายที่จะช่วยเพิ่มคอลลาเจนให้กับผิวพรรณช่วยต่อต้านริ้วรอย ให้ผิวดู firm ขึ้น กระชับรูขุมขนทำให้ผิวยืดหยุ่นและเนียนนุ่มชุ่มชื้นทำให้รูขุมขนเล็กลงด้วยนะคะวัตถุดิบตัวต่อไปคือผงข้าวโอ๊ตเลยค่ะ ข้าวโอ๊ตนะคะ ถ้าใครไม่มีผงแบบนี้แนะนำว่าให้เอาข้าวโอ๊ตไปปั่นนะคะ ใส่ลงไปอยู่ที่สองช้อนโต๊ะแล้วก็คนผสมให้เข้ากันค่ะ ผงข้าวโอ๊ตช่วยทำความสะอาดผิวอย่างนุ่มนวลด้วยวิถีธรรมชาตินะคะ ด้วยสารซาโปตินจากข้าวโอ๊ตช่วยกักเก็บความชุ่มชื้น ช่วยบำรุงผิวและปรับสภาพผิวและบรรเทาอาการผิวแห้งกร้าน และยังช่วยลดเลือนการอักเสบของผิวหนังด้วยนะคะ คนผสมให้เข้ากันให้ได้เนื้อครีมที่เนียนสวยงามนะคะ จากนั้นนะคะเราก็หากระปุกที่สะอาดเลยค่ะ ใส่ตัวครีมเอาเก็บไว้ใช้นะคะ วัตถุดิบแต่ละตัวที่อยู่ในครีมสูตรนี้ล้วนแล้วแต่มีประโยชน์สำหรับผิวพรรณนะคะ ช่วยทำให้ผิวนุ่มและชุ่มชื้น ช่วยลดเลือนริ้วรอยได้เป็นอย่างดีนะคะ แล้วแถมยังเพิ่มคอลลาเจนให้กับผิวพรรณเราเป็นอย่างดีด้วยนะคะ แนะนำว่าให้ทุกคนลองไปทำใช้สำหรับวิธีใช้นะคะ เราจะใช้แปรงนะคะ จุ่มลงไปในสูตรแล้วก็ทาให้ทั่วใบหน้าและลำคอค่ะท่านผู้ชม จะใช้ตอนไหนก็ได้นะคะ จะทำตอนไหนก็ได้นะคะ ทำทุกวันได้ยิ่งดีนะคะ ถ้าคุณมีเวลาทาไปให้ทั่วใบหน้าและลำคอ จากนั้นคุณก็นวดด้วยปลายนิ้วให้เบาๆ เพื่อช่วยให้สูตรของเราซึมซับเข้าสู่ผิวได้เร็วยิ่งขึ้นนะคะ ทาแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้เลยนะคะ ปล่อยไว้บนผิวเรา ยี่สิบ นาทีค่ะ ปล่อยทิ้งไว้ ยี่สิบ นาที จากนั้นค่อยไปล้างออกด้วยน้ำอุ่น แล้วก็ทาบำรุงผิวด้วยมอยเจอไรเซอร์หรือว่าครีมที่คุณใช้อยู่เป็นประจำได้เลยนะคะ สูตรนี้ทำให้ผิวนุ่มชุ่มชื้นเพิ่มคอลลาเจนให้กับผิวนะคะ ช่วยกระชับรูขุมขน ช่วยลดเลือนริ้วรอย มีสรรพคุณที่ดีมากๆเลยนะคะ แนะนำให้ทุกท่านลองไปทำใช้กันดูนะคะ หากเข้ามารับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเพจทางช่องด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ